ครับผมสวัสดีครับ บ้านอยู่วัดโดครับติดอำเภอระโนดเขตแดนระหว่างติงปลากับระโนดครับ ผมจากแต่เด็กเด็กๆก็จากชุมพลครับจากชุมพลไประโนดครับถ้าฤดูน้ำไม่ท่วมก็จากชุมพลไประโนดถ้าดูน้ำท่วมกะเตือนจากบ้านไปเจดีย์ห้ามและก็นั่งเรือห้างยาวกลับไประโนดครับผม ตอนนั้นเป็นนักเรียนประถมกับแม่แกขาขายปลูกถั่วใต้ดินปลูกแตงโมแตงกวาที่บ้านต้องไปกับแม่ช่วยกันค้นโค้งแล้วก็มาขึ้นพอกับรุ่นรถมาจากบ้านใช่ไหมครับแล้วก็มาขึ้นที่ชุมพลและก็ ไประโนดครับเพราะระโนดมันจะเป็นตลาดใหญ่ครับคือคนเตี้ยวบ่อโตนี่ครับจะไม่ค่อยมาติงปลาจะไประโนดใช่ไหมครับเพราะระโนดไม่มีตลาดในการค้าขายติงปลานะไม่มีตลาดครับ อ่าวัวชาวเดินออกมาครับก็ประมาณตีห้าว่าว่าตีกับตีหกครับเบิกว่างจะมาพร้อมเลยชุมพลไม่เลยครับว่าเพราะชุมพลต้องขึ้นหมูขึ้นไก่ขึ้นหลกแตงขึ้นปืนเกษตรนะครับและก็คนโดยสารถ้าขึ้นไม่ข้างในเนี่ยหนังไม่มดก็ขึ้นหลังคาครับเพราะมันเป็นตัวทั้งใหม่รถวัวยาวครับเด็กทั่วมาก็จะหยิกกันขึ้นหลังคาครับไม่ค่อยได้หนังข้างใน การรับรับจากหน่วยกามารถรถบี้นี่แหละครับโรงเรียนเลิกกลับมาถึงบ้านประมาณโมงมิงครับเกือบเกือบว่าคำ มันมากก็คืออองฟุ้งมาเลยครับเพราะว่ามันเป็นดินลูกลั่งกับไก่กาลูกันเลย พออยู่ว่าโดนเห็นจากหนังเล่านี่โลเลยว่ารถโนดมาแล้ว อองจากอ้วนมาเลยฟุ้งมาเลยครับแต่ยิ่งเรื่องใช่ไปกันแต่ต้องมาก็ยืนกันไปพอผู้โดยสารเขาใจคนที่มีอายุแล้วหนัง นักเรียนก็บาทหนึ่งมั่งอะไรมั่งครับขึ้นทุกวันทุกวันเราจะกับนายว่ารถมั่งเราจะกับนายตรวจมั่งซึ่งเป็นพี่น้องพอนายตรวจแต่บ้านผมก็จะมีหลายคนเวลาดูเทศกาลเช่นปัจจุบันการเลือกระโนดไปเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เสียตังค์กัน สงขลา อ่านั่นๆจะมาครั้งนะครับแม่เนี่ยจะพาหมูมาขายถ้าไม่มาเรือแสงจันทร์ก็จะมารถกันมาตุลาเจนมาเยี่ยมญาติไม่บายอยู่โรงพยาบาลสงขลามาตุลามาส่งพี่น้องอะไรแบบนี้ครับส่วนมากถ้าผ้าปวกหมูผ้าปวกไก่มาก็จะมาเรือก็เรียกว่ามาทางเลใน ป้ายต้องจอดถ้ารถธรรมดากับตุกป้ายครับแต่ถ้ารถด่วนมันจะจอดชุมพลเจดีย์ห้ามซ่าบ่อปังย่างซ่ามยาละเพลกและกะละโนดครับ ป้ายด่วนนี่ก็ถ้าว่ามีเหตุจำเป็นเช่นคนตายใช่ไหมเนี่ยมาต้องการบริการรถละโนดก็มาแจ้งที่บริษัทว่าเนี้ยญาติผมตายนะที่วัดนี้เขาก็จะให้รถด่วนไปจอดได้เหมือนกันเป็นกรณีพิเศษครับผม ก็เรียกว่าหมูนี่ก็ใช้ชุดครับนี่ก็ใช้ชุดไม้ไผ่ถ้าไม้ไผ่ที่บอบบางก็จะไว้ข้างในที่กับคนขับกับมันจะมีกันไม้กันอยู่ใช่ไหมครับเขาก็พลักเข้าไปเกงไก่หมูเลยครับแต่ว่าชุดที่เป็นไว้ครับเขาจะไว้ข้างนอกต่างขึ้นนั้นข้างนอกครับติดตัวครับเล็กติดข้าวเป็นโค้งที่กำลังกาตรงนี้ได้ได้ประมาณสองสามตัวครับอันนี้ก็สองสามตัวเรื่อยอย่างนั้นคนก็ยืนกันไปคอกันไปครับ ประทับใจตรงว่าของผมเนี่ยขึ้นจากวัดโดไปเนี่ยมันจะมีหลุมอยู่ที่พังยางทางคนโดยสารทางคนรถทางใครต่อใครเนี่ยครับจะแต่งตัวช่วยรู้อย่างไรเนี่ยเราก็ต้องลงเข็นครับช่วยกันเข็นรถให้ไปได้ถึงจุดหมายก็คือตลาดระโนดคือบางคนเนี่ยไปยืนตรงกับล้อนี่ครับล้อดีไซจนหน้าตาไหลมอมแมมครับไปตกบล็อกไปเลยครับกาวน้ำข้างคูดครับลาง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 ให้ประคูดออกครับเพราะต้นมาแต่ไปรถระโนดกันเช้าๆนี่ก็มีนักเรียนกับเมคา
ขอบคุณพี่ดุสิตมากๆครับผม
ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ